ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่ <coughs> พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสที่เราทุกคนจะได้ปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย คือว่าให้เราทุกคนนั่งสมาธิภาวนาเรียกว่านั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธ ให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน การปฏิบัติ นี้ต้องการจิตใจสงบจิตใจมาตั้งมั่นจิตใจเป็นสมาธิ คือไม่ให้จิตใจแส่สายไปตามกิเลสมารสังขารมารขันธมาร ขันธมารหมายถึงร่างกายตัวตนคนเรานี่แหละ ขันธมารคือว่าขันนี่มันเป็นมารเป็นมารอย่างไร เป็นมารก็คือว่ามารนั้นหมายความถึงว่าผู้ฆ่าผู้ทำลาย มันคอยทำลายทานศีลภาวนาของเราอยู่เสมอ อย่างว่าเวลาเราจะนั่งสมาธิภาวนาถ้าร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ก็อ้างว่าร่างกายของเราไม่สบายวันนี้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ นั่นแหละคือว่ามาร มารมันแทรกเข้ามาไม่ให้นั่งภาวนา เดี๋ยวมันฆ่ามันทำลาย ขันนี่จึงว่าเป็นมารทีนี้ถ้ามันอยู่ดีสบายหรือว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กเกินไปก็ว่าข้าพเจ้ายังเด็กเล็กอยู่ ยังไม่ถึงเวลาจะนั่งสมาธิภาวนา อันนั้นมันก็เป็นมารอันหนึ่ง มาสำคัญว่าตัวเองเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่ภาวนา ล้วนแล้วแต่ขันธมารทางนั้น มารเหล่านี้แหละมันคอยทำลายอยู่ไม่ให้ผู้ปฏิบัติภาวนา ทะลุลุล่วงไปได้ มันมาคาอยู่ในร่างกายสังขารหน้าตาชื่อเสียง เกียรติยศอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันคามันติดอยู่นี่แหละ ไม่ให้รีบเร่งภาวนาให้มันข้ามพ้นไปได้ จิตใจมันก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อนวุ่นวายอยู่ เมื่อเราภาวนาตั้งจิตเจตนาให้มั่นคงลงไปแล้วอย่าได้หวั่นไหว คำว่าไม่หวั่นไหวนี้ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าแผ่นดิน ผืนแผ่นดิน พื้นพระสุธาหน้าแผ่นดินที่เราตั้งบ้านเรือนอยู่ เราอาศัยอยู่บนพื้นดิน ดูแผ่นดินเขาไม่หวั่นไหว คนเราจะ ขุดจะกลจะตัดจะฟันอะไรก็ตาม แผ่นดินก็เฉยได้ ไม่หวั่นไหว ใครจะทำไม่ดีให้แผ่นดินก็เฉย นี่แหละผู้ภาวนาทั้งหลาย จงตั้งใจวางใจ สงบจิตใจของตนให้เหมือนแผ่นดิน เรามีหูหูมันมีไว้สำหรับฟังเสียง เสียงในโลกนี้ก็มีอยู่เสียง ยกย่องสรรเสริญเรียกว่าเสียงดี เสียงไม่ดีก็คือเสียงดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้ มันมีอยู่เท่านั้น จิตนี้ก็คอยไปยึดไปถือเอา เสียงดีก็ชอบคอพอใจเสียงเพราะก็ชอบฟังฟัง เสียงเขาดุด่าว่าร้ายให้ไม่ชอบฟังเกลียดชังโกรธให้ เนละหัดจิตกงนี้ละให้วางเฉยเหมือนแผ่นดิน คำว่าวางเฉยนั้นต้องฝึกหัด ฝึกหัดในสมาธิภาวนานี่แหละ บารมีข้อสุดท้ายพระองค์ทรงตรัสว่า อุเบกขาบารมี อุเบกขาบารมีอุเบกขาอุปปารมีอุเบกขาปรมัตถปารมี มันมีสามขนาด วางเฉยอย่างต่ำวางเฉยอย่างกลาง วางเฉยอย่างสูงสุด คำว่าวางเฉย ใจเอาไปวางที่ไหนมันจะเฉย คำว่าวางเฉยก็คือว่าจิตใจผู้รู้อยู่ภายในนี้ จงให้มีสติ สติหมายถึงจิตนี้ต้องมีความระลึกอยู่ ไม่ให้ขาดสติ ไม่ให้สติเลื่อนลอย คอยเตือนจิตอันนี้อยู่ทุกเวลาว่า อะไรอะไรกระทบมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้วางเฉยไว้ ไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับสิ่งทั้งหลาย ทำเฉยๆไว้เหมือนแผ่นดิน เมื่อได้ยินเสียงดุด่าว่าร้ายป้ายสีก็อย่าไปยึดไปถือเอา ก็คำดุด่าว่าร้ายป้ายป้ายสีเหล่านี้มันมีมาประจำโลกแล้ว ใครเกิดมาก็จะต้องกระทบสิ่งเหล่านี้อยู่ ถ้าไม่เกิดจึงจะไม่มีถ้าเกิดมาแล้วมันต้องมี ทำใจให้เฉยๆไว้พุทโธพุทโธในใจให้มันมากให้มันที เอาจนอารมณ์เรื่องราวภายนอกเข้าไปไม่ถึงจิต ถ้ามันยังเข้าถึงจิตถึงใจอยู่ยังยึดยังถืออยู่นั่นแหละคือมัน มันยังไม่เฉยอุเบกขาจิตมันยังไม่มี ให้มันมีอุเบกขาจิตบ้าง เมื่อความสรรเสริญเยินยอเกิดขึ้นแก่จิตใจนี้มันก็ไม่เที่ยงให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง แต่ก่อนมันไม่มี ต่อมามันก็มี ความติเตียนนินทา เมื่อติเตียนนินทาแล้วต่อไปมันก็ สงบไปสงบไปมันก็เกิดมีขึ้น ทางที่ดีไม่ต้องไปหวั่นไหว ภาวนาอยู่ในใจดีกว่า ทำใจให้มันกว้างทำใจให้มันเฉยได้ ยอมรับรู้รับเห็นทุกอย่างแล้วก็อย่าได้ยึดถือ อุเบกขาจิตนี่เรียกว่าเป็นธรรม สุดยอดก็ว่าได้ ถ้าวางเฉยได้ก็สบาย ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อน ทีนี้ท่านวางเฉยไม่ได้แล้วก็ เอาละวุ่นวาย เขาว่าให้เราเขาว่าให้ข้า เขาติเราเขาติเตียนเราเขาประหัตประหารเรา เขาฆ่าเราเราก็จะต้องฆ่ามันต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นที่สุด ถ้าเฉยเสียแล้วก็แล้วไป เขาว่าดีก็เฉยเสียอย่าไปเข้าใจว่ามันจะดีอย่างเขาว่า ไม่ดีเขาว่าให้ดีก็ได้ เพราะว่าลิ้นมนุษย์มันไม่มีกระดูก มันจะกระดกไปอย่างไรก็กระดกได้ ไม่ดีมันว่าให้ดีก็ได้ ดีมันว่าให้เสียก็ได้ เขาเรียกว่าลิ้นไม่มีกระดูกอย่าไปเชื่ออย่าไปหลง ทำใจให้เฉยๆไว้พุทโธ ให้มันเฉยได้บ้าง อย่าไปทุกข์ไปร้อน วางเฉยเหมือนแผ่นดินดูที่แผ่นดิน เขาถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ จนกระทั่งคนตายบางรายเอาไปฝังใส่ดิน ถมไว้นั่น เน่าเปื่อยอยู่ในดินนั้น ดินก็เฉย เอามาฝังข้าข้าก็รับ ฝังไว้นี่เหม็นข้าก็ดมอยู่นี่แหละ ร่างกายกองกระดูกเมื่อมันตายแล้วมันก็เหม็นเน่าทุกคนนั่นแหละ ทำใจให้มันเฉยไว้เหมือนแผ่นดินเรียกว่าอุเบกขาจิตมีสติเตือนจิตนี้อยู่ทุกเวลา ไม่ให้ขาดสติ สติความระลึกได้นี่ เมื่อมันลึกได้ระลึกได้จริงๆ ท่านว่าเป็นมหาสติ มหาแปลว่าใหญ่ สติความระลึกความระลึกใหญ่โตมโหฬารไม่เผลอ เรียกว่ามหาสติพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นมหาสติ พระอรหันตาเจ้าทั้งหลายท่านเป็นมหาสติ สติใหญ่ที่สุด ท่านวางเฉยได้เหมือนแผ่นดิน ท่านไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา ท่านไม่ยึดอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น แม้ร่างกายมันก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ชราแตกดับตายเหมือนกันกับคนธรรมดา แต่จิตใจท่านไม่มาทุกข์มาร้อน กับรูปนามกายใจอันนี้ อันนี้แล้วว่าก้อนธาตุก้อนกรรมฐาน จิตใจของท่านวางเฉยได้ ท่านทำอย่างไรก็ท่านภาวนาละกิเลสจนมันกิเลสหมดไปจากจิตนะ กิเลสความโกรธความขุ่นเคืองความขัดเคืองในจิตในใจท่านไม่มีท่านละทิ้งแล้ว ท่านไม่เก็บเข้ามาอีกเหมือนกับเขละน้ำลายเสลดที่คายออกไปแล้ว ไม่มีใครไปหยิบเข้ามาใส่ปากอีกชั้นใด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าท่านไม่ไปเก็บเอาอารมณ์ภายนอกเข้ามาใส่อกใส่ใจ ท่านเลิกท่านละท่านเบื่อท่านถอน ท่านปล่อยท่านวาง เรายังไม่ปล่อยยังไม่วางยึดหน้าของกูตาของกูตัวของกูตัวเราของเรา เราเป็นนั่นเราเป็นนี่เป็นอะไรตายแล้วก็เน่าถมแผ่นดินทับถมแผ่นดิน ก็เป็นตายทับถมแผ่นดินเท่านั้น ทำใจให้มันเฉยเฉยบ้างอย่าไปวุ่นวาย เฉยเหมือนแผ่นดินอุเบกขาจิต เมื่อเข้าถึงอุเบกขาจิตแล้วท่านว่ามันเลิกได้ละได้หมดนั่นแหละ สิ่งที่คนเราคิดว่าสิ่งนี้ละไม่ได้เลิกไม่ได้วางไม่ได้ปล่อยไม่ได้ถอนไม่ได้ ทั้งหมดโลกนี่แหละ ถ้าวางเฉยอุเบกขาจิตเฉยช่างหัวมันจิตว่างจากเรื่องต่างๆทุกข์ทั้งหลายมันก็ไม่มี ก็วางเฉยหมดแล้วมันจะมีทุกข์ที่ไหน ทุกข์มันอยู่ที่ความยึดถือ เมื่อจิตของใครเข้าไปยึดไปถือ มันก็ทุกข์เลย มันทุกข์มันร้อนในจิตในใจ เป็นไฟหม้อนรกขึ้น ลุกขึ้นมา ไฟหม้อนรกมันอยู่ในใจ สวรรค์ก็อยู่ในอก หม้อนรกก็อยู่ที่ใจอยู่ที่ปาก พอมันเกิดโกรธขึ้นมาแล้วก็ปากแบะแบะแวนไฟหม้อนรกมันออก มันพ่นควัน วางเฉยเหมือนแผ่นดิน เหมือนก้อนหินก้อนต้นไม้เขาเฉยอยู่ได้ จิตนี่ก็ต้องให้มันวางเฉยบ้าง มันแน่วอุเบกขาจิต ความโกรธก็ละได้มันวางเฉยลงไป ความโลภความอยากได้บ่มีที่สิ้นสุดก็ละได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ละได้ก่อนใครๆทั้งหมด ต่อมาพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านก็ละได้ พระพุทธเจ้าละได้เราก็ต้องละได้สาวกแต่ก่อนมันเอาอย่างนั้น ละไม่ได้ไม่ต้องหลงไหลอยู่แค่การหลับการนอนลุกขึ้นนั่งภาวนาเดินจงกรม เอาจนเลิกได้ละได้จริงๆ แต่เมื่อยังเลิกไม่ได้ละไม่ได้มันก็เป็นเป็นเรื่องสุดวิสัยเหลือวิสัยว่ามันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว มันว่าไปอย่างนั้น สังขารมารกิเลสมารขันธมาร อย่าไปเชื่อไปหลง พระพุทธเจ้าตัดกิเลสได้ พระอรหันตาเจ้าทั้งหลายท่านตัดกิเลสได้ สาวกในครั้งพุทธกาลท่านตัดได้ละได้ปล่อยได้วางได้ท่านวางเฉยได้ เรามันคาอะไร คาสมบัติพัสถานอะไร จิตมันหลงเนี่ยจิตมันหลงมันเมา ไม่รู้ อุเบกขาจิต อุเบกขาจิตวางเฉยนะ วางเฉยได้แล้วมันได้หมดนั่นแหละ ถ้ามันวางเฉยไม่ได้ก็ตาของกูหูของกูปากของกูไม่กินไม่ได้ ร่างกายของกู ว่าไปตามความหลง มันหลงมันไหล มันไม่วางเฉย พุทโธพุทโธมันเฉยอยู่ ไม่ต้องไปห้ามภายนอกห้ามจิตห้ามใจ ละกิเลสในจิตในใจเนี่ยมันหมดใสให้ใจมันใส ใจใสใสใจสว่างใจเป็นแก้วสารพัดนึก จิตใจเป็นแก้วมณีโชตินะแก้วแก้วมณีโชติคือแก้วที่ใสสว่าง ใจของผู้ภาวนาทำความเพียรละกิเลส ก็ให้มันแจ้งมันใสสว่าง อย่าให้มันมืดนะ มืดนั้นก็คือว่า โมหะ อวิชชา กิเลสความโกรธเมื่อมันปกคลุมกายวาจาจิตของบุคคลผู้ใด เรียกว่าโลกมืดใจมันมืด ใจมันมืดมันหลง ไม่วางเฉย อุเบกขาจิตไม่มี เขาว่ามาก็จะว่าตอบเขาด่ามาก็ด่าตอบ มันจะจบจะสิ้นที่ไหน เขาเรียกว่าตบมือสองข้างกระทบกันมันก็ดังแจ๊ะดังเปี้ยง ไม่ดีละทิ้งนะ วางเสียอุเบกขาเฉย เฉยมันไม่ตายแล้ว วางเฉยลงไปให้มันได้ เขาว่าดีไม่ใช่มันจะดีตามเขาว่าเราทำดีด้วยกายวาจาจิต เรารักษาศีลภาวนาดีมันก็ดี ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญให้มันก็ดีอยู่นั่น เรียกว่าดีอยู่ภายในดีอยู่ในกายวาจาจิตของผู้ทำดี ผู้ทำบุญแล้วว่าดีผู้ทำบาปแล้วว่าไม่ดี ทำบาปผลของบาปให้ได้รับความเดือดร้อน ผลของบุญให้เกิดสุขสบาย คือจิตวางเฉยได้ในเมื่อเวลากระทบ โลกธรรมมีอยู่แปดอย่าง ฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์ ถ้ามีความสุขกายสบายใจความทุกข์มันก็มีในนั้น เปลี่ยนกันให้ผลอยู่ ถ้ามีความสรรเสริญเยินยอมีความติเตียนนินทาได้เหมือนกัน ถ้ามีลาภ มีลาภมีได้ก็ต้องมีเสื่อมมีหมดมีสิ้นไป มียศก็ต้องมีการเสื่อมยศมันจะคงอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ทำใจให้มันเฉยไว้ วางเฉยให้ได้ เรียกว่าภาวนาเอาจนมันหลุดมันพ้น มันหลุดพ้นไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกว่าหลุดแล้วนะพ้นแล้วนะ ไปดีใจกับเขาว่าก็ไม่ได้ความ เอาความเพียรความหมั่นความขยันภาวนา มีสติมีสมาธิมีปัญญามีญาณอันวิเศษละกิเลสให้หมดสิ้นไป จึงจะใช้ได้ วางเฉยไว้อย่าไป วุ่นวายอะไรทั้งหมด นี่แหละการปฏิบัติบูชาภาวนา มีอยู่มากมายหลายอย่าง เราอย่านิ่งนอนใจ ภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถ นั่งก็ภาวนาพิจารณาธรรมกรรมฐานยืนก็ภาวนา พิจารณาธรรมกรรมฐานเดินไปมาที่ไหนไปรถไปเรือเดินเท้าก็ตาม ภาวนาเรื่อยไป ให้จิตใจมันวางเฉยอยู่ได้ นี่เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนา เมื่อว่าเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง